เรากำลังเดินหาเหยื่ออยู่นะตอนนี้ สวัสดีครับ
อุ้ย
อุ้ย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 
อุตส่าห์หนีมาจากเมื่อกี้
น้อง เออสารนี้มา ไม่เป็นไรพี่จะมาขอดูแบตโทรศัพท์เฉยๆ เออดูเปอร์เซ็นต์ว่าแบตเปอร์เซ็นต์แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะขอดูนะได้ไหม
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
น้องแสดงว่าน้องว่าจะมีความลับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เร็วๆร้อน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 เหงื่อแตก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 อ่ะ
อะค่ะ แล้ว
โอ้โหตอนนี้แบตเหลือ 9% เหลือน้อยมาก 9%นี่ตั้งแต่เช้าไหมได้ชาร์จหรือเปล่า
ชาร์จค่ะ
คือเมื่อเช้ามีเรียนถูกไหมครับ
มีเรียน
มีเรียนแล้วก็ คือเมื่อเช้านี่ชาร์จมาเท่าไหร่
ชาร์จมา90%
ก็เกือบเต็มนะแล้วก็ ไปชาร์จอีกตอนไหน
ก็ไม่ได้ชาร์จอีกแล้ว
ไม่ได้คือไม่ได้จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
คือน้องเอาสายชาร์จมาบ้างไหม
เอามาอยู่
เอามาแต่ไม่ชาร์จคือกลับห้องไปก็ไม่ชาร์จ
ก็ชาร์จอยู่แต่ว่าระหว่างวันนี้ก็ยังไม่ได้ชาร์จเลยก็คือมาเรียนทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือแล้วเราใช้โทรศัพท์บ่อยไหม
ก็ไม่ค่อยก็บ่อยบ่อยค่ะบ่อยอยู่แต่ก็
บ่อยอยู่ใช่ไหม
ถ้าเวลาอยู่ในคาบเรียนก็ไม่ค่อยจับ
เออ ครับก็จนมันเหลือ 9%คือน้องใช้แสดงว่าน้องก็ใช้งานหนักมากเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
โอเคโอเคครับพี่ขอรบกวนน้องแค่นี้แล้วกันขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ว่าเหมาะ ตอนนี้สายตาเรากำลัง น้องครับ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 มานี่ก่อน เดี๋ยวขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ค่ะ
คือเราจะขอดูเปอร์เซ็นต์ของแบตโทรศัพท์น้องได้ไหม
ได้
เออขอดูหน่อยครับว่าตอนนี้มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้
40ค่ะ
40%เนาะ อ่ะดู 40%นะครับไอ้ 40%เนี่ย เมื่อเช้าเรามีเรียนใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเราเพิ่ง คือเรามีเรียนตอนไหนบ่ายเช้า
ไม่วันนี้ไม่มีเรียน
วันนี้ไม่มีเรียนคือแบตเหลือเท่าไหร่นะ
40
40%นี่ได้ชาร์จบ้างไหม
ชาร์จเมื่อกี้ได้53มาเล่นแล้วมันก็เหลืออีก40
อ๋อคือเราเป็นคนเล่นโทรศัพท์บ่อย
ค่ะ
อ่ะแล้วสมมติมาเรียนอย่างเงี้ยเราจะเอาสายชาร์จมาด้วยไหมเราเป็นคนไม่จบไม่พก
ไม่ค่ะไม่พก ค่ะ
โอเคครับโอเคโอเคขอบคุณน้องมากๆเลยครับที่ให้สัมภาษณ์ครับ